สวัสดีค่ะทุกๆท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญเราจะเตือนกันทุกคลิปที่ท่านก่อนที่ท่านจะไปรับฟังดวงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติ อย่าได้งมงาย ดูเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูเพื่อเดินตามดวงนะคะ ที่สำคัญข้อนี้สำคัญมากๆค่ะ นี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะเหนือสิ่งอื่นใดการกระทำของคุณนั้นถือว่าสำคัญมากๆนะคะ ดวงดีหากคุณนั่งรอนอนรอ มันก็จะไม่มีปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม คลิปนี้ค่ะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะค่ะชาวราศีกุมภ์เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ว่าในช่วงเดือนกันยายนปี หกสี่ นี้ดวงชะตาของคุณในช่วงระยะเวลานี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้นะคะ คุณยังมีอุปสรรคเข้ามาชาวราศีกุมภ์และเหนื่อยมากๆ แต่ว่าข้อดีก็คือว่าไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงิน ข้อดีของคุณก็คือว่าในเดือนนี้คุณจะหาทางแก้ไขได้ และจะหาทางออกในเรื่องนั้นๆได้อย่างแน่นอนนะคะ ข้อนี้ด้วยนะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ ไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องอะไรหรือว่าขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรมักจะมีคนให้ความร่วมมือหรือว่ามักจะได้รับการช่วยเหลือนั่นเองนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณค่ะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ เรามาเจาะลึกเรื่องของการงานกันก่อนเลยนะคะ การงานของคุณเดือนนี้มักจะไม่นิ่งค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ทั้งคนที่ทำงานอิสระแบบไม่มีนายจ้าง หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานหลายครั้งเลยนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้องสองครั้งละในเดือนกันยายนนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อที่ว่าให้องค์กรของคุณนั้นอยู่รอด หรือว่าให้อาชีพที่คุณทำนั้นอยู่รอดนั่นเองนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ และคุณจะได้ทำงานกับคนที่คุณนั้นไม่ชอบหน้าหรือว่าไม่ชอบวิธีการทำงานของเขาหรือว่า ประมาณว่าเก่งแต่ปากนั่นเองนะคะ คุณจะได้ทำงานกับคนประเภทนี้ เออ พูดง่ายๆก็คล้ายๆกับว่าศัตรูในที่ทำงานนั่นแหละค่ะ จะได้ร่วมงานกันนะ และที่สำคัญจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นด้วย งานตัวเองก็เยอะ งานของคนอื่นก็ได้ช่วยทำนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากปัจจัยบางประการค่ะ ที่ทำให้คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือ ช่วยเขารับผิดชอบงานนะคะ ของเขาสองข้อนี้นะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนโดนบังคับอะ งานเรามันก็เยอะนะ ทำงานไปร่วมงานไปก็อึดอัดใจไปด้วย ทำงานที่ไม่อยากจะทำให้คนอื่นทำบ้างได้ไหมอะไรประมาณนี้นะการงานของคุณเดือนนี้ถือว่าเหนื่อยมากๆนะคะเหนื่อยมากๆจริงๆทำงานไปบางท่านนั่งปาดเหงื่อรายวันเลยทีเดียวนะคะต้องใช้ทั้งความพยายามแบบมากๆและคุณเองก็จะต้องใช้ทั้งสติปัญญาและควบคู่กับการลงมือทำด้วยค่ะไหนจะคอยวางแผนคิดหาวิธีปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเพื่อที่ให้คุณนั้นอยู่ในที่ทำงานได้ให้ร้านของคุณมีคนเข้ามาให้ธุรกิจของคุณมีลูกค้าหันมาสนใจอะไรประมาณนี้นะคะและใครที่ทำงานประจำในช่วงเดือนกันยายนนี้ จะได้ทำงานแทรกงานเร่งงานด่วนเรียกได้ว่าโอ้โหงานจุกจิกกันเลยทีเดียวค่ะจะได้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็บ่อยครั้งถึงได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าเป็นเดือนแห่งการวางแผนและเป็นเดือนแห่งการเหน็ดเหนื่อยนั่นเองค่ะ ต้องไฟกับงานและจะต้องคอยปวดหัวกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมงานเพื่อนร่วมสายงานแถมบางท่านต้องปวดหัวกับลูกน้องบริวารด้วยนะคะงานก็ได้รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นแต่บางท่านนี่โอ้โหเงินเดือนเท่าเดิมรายรับเท่าเดิมบางท่านแอบบ่นนะเงินเดือนโดนลดเอ๊ะแต่ทำไมงานมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้เลยนะคะในช่วงเดือนกันยายนประมาณนี้จริงๆขอให้อดทนนะคะอย่าเพิ่งลาออกจากงานนะหากคุณไม่มีงานรองรับอย่าเพิ่งลาออกจากงานโดยเด็ดขาด แต่ยังไงยังไงในช่วงเดือนนี้คุณก็ไม่มีเกณฑ์ที่จะต้องลาออกนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าการงานของคุณจะเหนื่อยยังไงคุณก็จะใช้วิธีคิดทบทวนนะเอ๊ะที่ใหม่หรือว่าออกไปยังไงอ๋ออยู่ที่เดิมดีกว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับว่าเอาแบบนี้ดีกว่าดวงไม่ได้ย้ายงานจะเหนื่อยยังไงคุณก็ต้องคุณก็จะได้อยู่อะค่ะขอให้กอดงานเอาไว้แน่นๆนะคะแต่ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณจะสามารถแก้ไขกับปัญหาและงานของคุณจะสำเร็จในระดับที่คุณนั้นก็พออกพอใจนะถึงแม้ว่าบางงานมันจะไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่และงานยากแต่คุณจะพอใจในสิ่งที่คุณทำในผลงานของคุณในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะและคุณเองก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือนะคะชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนี้หากเกิดการติดขัดมีปัญหาในเรื่องต่างๆคุณนั้นยังสามารถมีที่พึ่งมีคนช่วยเหลือนั่นเองนะคะส่วนใครที่ทำอาชีพอิสระค้าขาย service นะคะงานเดือนนี้เหนื่อยจริงๆแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อเพราะหากคุณยอมที่จะปรับเปลี่ยนการขายปรับเปลี่ยนการทำงานนะคะคุณยังจะไปต่อได้อย่างแน่นอนงานของคุณจะไม่มีคำว่าหยุดเท่านี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามขอให้คุณสู้ขอเพียงตัวคุณเท่านั้นนะคะอย่าหยุดที่จะสู้เท่านั้นเองนะคะงานน่ะไปต่อได้อย่างแน่นอนมันอาจจะเป็นการไปต่อได้ในระดับที่ว่าอ่าเดือนนี้รอดเดือนต่อไป มันเป็นกับมันคล้ายๆกับว่าวางแผนเดือนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะหากคุณสู้แล้วคุณจะไปต่อได้ค่ะ ก็อยากให้คุณสู้นะคะ หากเราสู้แล้วเรารอด สู้เถอะค่ะ สู้เพื่อคนอีกหลายชีวิตนะ บางท่านนี่หาคนเดียวเลี้ยงทั้งครอบครัวเลยนะคะ หากไม่เหนื่อยจะไม่ใช่ชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายน ขอให้คุณนั้นค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ไขกับปัญหา อย่าใจร้อนก็พอละค่ะ และให้มีสติในการทำงาน แล้วคุณจะมีวิธีแก้ไขกับปัญหาได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ สิ่งที่คุณจะต้องมีคือ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน อยากให้คุณนั้นมีสติและให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูด เอ่อ เตือนใครหรือว่าจะสั่งการสั่งงานใครในช่วงเดือนนี้ ให้พูดด้วยสติ ให้พูดด้วยคำพูดที่ว่าคิดมาแล้ว อย่าพูดเพราะอารมณ์นะคะ เพราะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือน คุณสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะคะ พูดดีได้ดี พูดไม่ดีจะมีปัญหาเข้ามาทันที สองอย่างนี้คุณจะได้เจอได้เจออย่างแน่นอน กับการกระทำของคุณ กับคำพูดของคุณนะคะ หากพูดดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ และช่วงต้นเดือนมีดวงจะได้รับข่าวดี ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน หรือว่าใครที่ไปติดต่ออะไรเอาไว้เกี่ยวกับงานนะคะ ช่วงสัปดาห์แรกๆจะเหนื่อยหน่อย แต่พอเริ่มเข้าสัปดาห์ที่สองคุณจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามา หรือว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามานั่นเองนะคะ แต่ว่ามากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของแต่ละท่าน แล้วก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำด้วยนะคะ แต่ดูๆแล้วคุณจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะใครที่ขยันทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ บางท่านนี่ลูกค้าหายไปนานแล้วนะ สำหรับงานจ็อบช่วงเดือนนี้เขาจะกลับมานะคะ เอาละขอให้คุณอดทนแล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน และให้มีสติโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์แรกๆของเดือนกันยายนนะคะ มาที่การงานของ เอ่อ การเงินของคุณกันบ้างขออภัยนะคะ มาที่เรื่องของการเงินของคุณกันบ้าง ในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่ทำงานหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่างานหลักก็ทำงานพิเศษก็รับ โอ้โห ทำงานนู้นงานนี้ในเวลาเดียวกันนะคะ ช่วงเดือนนี้การเงินของคุณจะเข้ามาดี ดีกว่าที่ผ่านมานะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่า โอ้โห มาแล้วร่ำรวยยังไม่ใช่นะคะ ดวงงานยังไม่ถึงขั้นนั้น มีดวงจะได้ทำงานพิเศษ หรือว่ามีดวงจะได้เงินจากงานพิเศษงานจ็อบนั่นเอง และใครที่ทำอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า หากคุณคิดว่าการเงินจะไม่รอดขอให้คุณสู้แล้วคุณจะได้ลูกค้าแบบที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ โดยเฉพาะ โลกโซเชียลออนไลน์ให้คุณใช้ให้เป็นประโยชน์ หากคุณติดต่อลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่ได้ไปโดยตรงไม่ได้ก็ขอให้คุณใช้โลกโซเชียลออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะมีดวงจะได้ออเดอร์หรือว่ามีดวงจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆนั่นเองค่ะส่วนใครที่ทำงานประจำโอ้โหไม่มีรายได้พิเศษอะไรเลยอะไรเลยใช่ไหมคะเดือนนี้คุณมีดวงจะได้เงินพิเศษแบบฟลุกๆนะคะเงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้คุณก็จะได้มีคนช่วยเหลือด้วยในเรื่องของการเงินแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือคุณก็จะสำเร็จนะคะแต่ว่ามากน้อยไม่สามารถระบุได้นะเพราะว่าบางท่านนี่โอ้มันก็ไม่ใช่น้อยนะการที่คุณไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะแม้แต่บางท่านเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าบางท่านอาจสมมุตินะบางท่านผ่อนบ้านสักหมื่นหนึ่งคุณอาจจะได้จ่ายสัก ห้าพัน เจ็ดพัน สมมุติให้ฟังนะคะเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีแต่ว่าข้อนี้ขอเตือนเอาไว้ล่วงหน้านะคะว่ามีแต่ไม่มากฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รายได้หลักๆของคุณจะมาจากงานที่คุณทำนะคะจะมีเหตุให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะในช่วงเดือนกันยายนแต่จะได้ไม่มากนะคะบอกเอาไว้ก่อนเลยนะแต่ว่าได้มาในวันที่คุณนั้นโอ้กำลังจะแย่เหมือนกันนะสำหรับบางท่านค่าใช้จ่ายหลักๆเกิดจากตัวคุณเองอยากได้นั่นอยากได้นี่ช็อปกระจายนั่นเองนะคะและมีดวงรายจ่ายจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามาค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็จุกจิกด้วย โดยเฉพาะ ญาติพี่น้องบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงค่าเอ่อค่าใช้จ่ายแบบด่วนๆบางท่านนี่ เป็นเงินที่เป็นเงินก้อนขอใช้คำนี้เลยนะคะเอ่อเตรียมวางแผนหาทางออกให้กับตัวเองด้วยนะสำหรับบางท่านที่การเงินยังอยู่ในช่วงของเงินหมุนนะหากว่ามีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามาจริงๆคุณจะหาเงินจากตรงไหนนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะรวมไปถึงมีดวงที่เครื่องใช้ไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านพังเสียหายด้วยนะคะบางอย่างซ่อมได้นะแต่บางอย่างซ่อมไม่ได้ต้องซื้อใหม่เลยนะคะเป็นอันว่าคุณจะมีรายรับพิเศษเข้ามาแต่มากหรือน้อยแล้วแต่ บุญและวาสนาแต่ว่ารายจ่ายก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะมีรายรับรายจ่ายก็ไม่น้อยแต่คุณจะรอดอย่างแน่นอนนะคะแล้วทีนี้บางท่านก็อาจจะรอดในลักษณะที่ว่าโอ้โห หืดขึ้นคอแทบจะไม่รอดนะคะมันจะเป็นในลักษณะนี้จริงๆแต่อย่างน้อยๆคุณจะรอดอย่างแน่นอนมีกินมีใช้ค่ะมาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้างนะคะเดือนกันยายนนี้ให้คุณระมัดระวังโรคเกี่ยวกับ ช่วงท้องนะคะโดยเฉพาะสาวๆปวดหน่วงท้องน้อยระบบสืบพันธุ์กระเพาะอาหารกรดไหลย้อนประมาณนี้นะคะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีกุมเดือนกันยายนปีหกสี่นี้ให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหากมีอุปสรรคก็ขอให้มีวิธีแก้ไขในทันทีและขอให้คุณมีเงินไหลนองทองไหลมานะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีค่ะ